ทุกคนที่เนี่ยคือคนชั้นต่ำ ไม่ใช่เพราะเลือกที่จะเป็น แต่ถูกบังคับให้เป็น ทั้ง ๆ ที่เราก็เกิดมาเป็นคนเหมือนกัน ทำไมต้องมีเจ้านาย มีคนที่ตั้งตัวไว้สูงกว่าเรา แล้วก็กดให้เราเป็นชนชั้นต่ำไปตลอดชีวิต ข้าเองก็เคยเป็นชนชั้นล่างเหมือนกัน ทำงานได้ดิบได้ดีจนได้เป็นคุณพระ แต่ก็ไม่เคยลืมความอึดอัดในหัวใจที่พวกเจ้าได้เจอ คนอื่นให้คำสัญญาหลอกลวง ว่าจะขึ้นค่าแรง จะให้โอกาสทางการค้า แต่มีใครสักคนเคยมองเห็นความจริงไหมว่าปัญหามันอยู่ที่ความไม่เท่าเทียม ถ้าทำงานแทบตาย ก็ไม่มีวันได้ลืมตาอ้าปาก เพราะว่านายทาสหักค่าเลี้ยงดู เอาเปรียบ ไม่ยุติธรรม ทาสค้าขายได้เงินมาก็ถูกยึดเงินไปหมด เพราะคำว่าเป็นทาส แต่วันนี้ ทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเลือกข้าเป็นเจ้าหัวเมือง ข้าจะทำให้สุวรรณธานีไม่มีทาส
สุวรรณธานีมีทาสมาช้านานแล้ว กฎมนเทียนบานก็มีเขียนเอาไว้ มันจะเป็นไปได้ยังไงท่านอย่าพูดแบบนี้สิ
ทุกคนจะมีชีวิตเป็นตัวของตัวเองมีอิสระ ไม่ต้องเป็นชนชั้นล่างอีกต่อไป ข้าสัญญา จะไม่มีใครต้องเป็นทาสอีกต่อไป
ไม่เป็นทาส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 
ไม่เป็นทาส ยาเสพติด
นโยบายไม่ได้เรื่องเลยครับ กับผมภูมิใจในการเป็นทาส
ไม่เป็นทาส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